นิทานอีสปเรื่อง ผึ้งกับเทวดา โดยสำนักพิมพ์ เอ็มไอเอส ผึ้งตัวหนึ่งนำน้ำผึ้งเลิศรสบินขึ้นไปถวายให้แก่เทวดาบนสวรรค์ เมื่อเทวดาได้ลิ้มรสน้ำผึ้งนั้น แล้วก็พอใจเป็นอย่างมาก และเพื่อเป็นการตอบแทน เทวดาจึงให้ผึ้งขอพรวิเศษหนึ่งข้อ เจ้าปรารถนาสิ่งใดจงบอกข้า ข้าจะมอบพรให้แก่เจ้า ผึ้งจึงกล่าวต่อไปว่า ข้าต้องการเหล็กใน เพื่อไว้ทำร้ายมนุษย์ที่จะมาขโมยน้ำผึ้งของข้า เทวดารู้สึกผิดหวังอย่างมากที่ผึ้งคิดเช่นนั้น แต่ก็ไม่กล้าปฏิเสธ เพราะได้รับปากผึ้งไปแล้ว เทวดาจึงกล่าวกับผึ้งว่า ข้าจะให้เหล็กในอันทรงพลังแก่เจ้า แต่เมื่อใดที่เจ้าปล่อยเหล็กในเพื่อไปทำร้ายผู้อื่นนั้น ตัวเจ้าเองก็จะต้องตายลงเช่นกัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การคิดร้ายต่อผู้อื่น ย่อมส่งผลเสียต่อตนเอง